ใจมันบอกเดียวถามเจ้าของคำเดียวว่าดื้อบ่
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
ครับก็จบไปสำหรับ ฮุลาฮูปสีเขียวนะครับ
สุดยอดมากเลยนะคะไม่อุ่ยมีอะไรจะสารภาพค่ะมาสนิค่ะเมื่อสักครู่
ว่าไงครับพี่ดุย
ใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ นาที ห้าสิบสี่ วินาทีนะคะสำหรับสีเขียวนะคะ มีอะไรจะสารภาพนิดนึงค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะไม่อุ๋ยขออภัยค่ะ ลืมอ่านคอนเซปต์ของสีเขียวค่ะ ขออนุญาตอ่านย้อนหลังนะคะ คอนเซปต์ของสีเขียวก็คือ The Heart of Green Harmony นะคะ ความสวยงามภายในใจเป็นแรงผลักดันให้เกิดความงดงามของความรัก และความบริสุทธิ์ของพวกเรา Green Team กลายเป็นพลังสร้างสันติภาพ ความสุขความสามัคคี และความผูกพันที่งดงามอย่างแท้จริงค่ะ โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับทีมฮูลาฮูปสีเขียวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ทั้งน่ารักทั้งสวยและแข็งแรงนะครับพี่ดุย
มากเลย เป็นยังไงบ้างคะ บอกเลยนะคะ ว่าเด็กๆของเรานั้นศักยภาพไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับท่านผู้ปกครองท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้สามารถนะคะ คอมเมนต์นะคะ